ราศีมังกร ความทรหดอดทน มักสามารถจัดตังองค์การ การบริหารฟันฝ่าไป อย่างไม่กลัวอันตราย เฉลียวฉลาดในการใช้ความรู้ เป็นผู้จัดการ ผู้ปกครองประเทศ นักการทูต นักอุตสาหกรรม กสิกรรม วิทยาศาสตร์ หนักเอาเบาสู้ ค้าพืชผลและของป่า อุปนิสัยใจคอ ชาวราศีมังกร จะต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นเดียวกันนั่นก็ได้แก่ เป็นคนที่ชอบเฮฮา ชอบร่าเริง ระรื่นอยู่เป็นนิสัย บางทีชาวราศีมังกรก็ดูเหมือนเด็กๆ เพราะชอบสนุกสนานอยู่เสมอ พูดจากับใครๆที่เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนก็ชอบติดตลกโปกฮา ชวนให้หัวเราะกันไปหมด มองดูแล้วสนุกอยู่ร่ำไป คนชอบสนุกก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ชาวราศีมังกรจะใช้ถ้อยคำที่ชวนหัวอยู่เสมอ มองคนในแง่ดีตลอด มองโลกในแง่ดีเสมอ ซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษภัยเป็นภัยแก่ใครๆ แม้ในบางครั้งจะใจร้อยอยู่บ้างก็ตาม แต่ก็เร้าร้อนไปเพียงไม่มากมาย ประเดี๋ยวก็หายไปแล้วไม่ติดใจอะไรมาก คนอย่างชาวราศีมังกรเป็นคนที่ไม่ปกปิดความลับกับใครเลยชอบเปิดเผยชอบ แจกแจงสีเบี้ยให้ผู้อื่นฟังโดยไม่คิดมากความลับมักเก็บไม่อยู่มันให้อัดอั้นตันอุรามากจะต้องเปิดเผยอากมสระอาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะสบายใจได้คนแบบนี้คบได้ที่เดียวเพราะไม่มีอะไรเป็นความลับ